นางแบบไต้หวันจมน้ำตาย ขณะถ่ายภาพใต้น้ำ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม นางแบบสาวสวยโอลิเวียกู่ได้จบชีวิตในระหว่างการถ่ายภาพใต้น้ำ การถ่ายภาพในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นใกล้กับ Hengchun ในเขต Pingtung ของ TAIWAN หลายฝ่ายคิดว่าโอลิเวียซึ่งเป็นผู้ที่มีประสบการณ์การประดาน้ำนานถึง 3 ปี ไม่น่าจะมีปัญหาในการควบคุมการหายใจใต้น้ำ ทำให้ตำรวจมุ่งตรวจสอบประเด็นข้อสงสัยที่อาจจะเกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ มีการคาดการณ์ว่าช่างภาพได้ขอให้เธอถอดเครื่องช่วยหายใจ เพื่อเหตุผลในด้านความงามของภาพ ทั้งนี้ขณะที่เธออยู่ใต้น้ำ โรคหอบหืดเฉียบพลันเกิดกำเริบระหว่างการถ่ายภาพ ส่งผลให้เธอเริ่มสำลักน้ำทะเล แม้ว่าเธอจะถูกนำตัวขึ้นจากน้ำทันที พร้อมช่วยปั๊มหัวใจ แต่กลับไม่สามารถยื้อชีวิตเธอไว้ได้ทัน หลังจากถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล นางแบบสาวคนนี้ก็ได้จบชีวิตลงขณะอายุได้เพียง 25 ปี ทิ้งไว้แค่เพียงความทรงจำให้กับสามีและลูกสาววัย 4 ปีของเธอ